มันมัน เบิด มันแดงไปแล้วไปนี่
สวัสดีครับ สวัสดีภาคีเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนวัดป่าประดู่ทุกๆท่านครับ ผมนาย Panasak Mutalai ประธานเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียนนะครับ ก็ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ผมจะแจ้งเรื่องที่จะพูดคุยในครั้งนี้นะครับ เรื่องแรกครับ ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะ ซึ่งเป็นการประกวดนะครับ เป็นการประกวดตราสัญลักษณ์หรือโลโก้ของมูลนิธินะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับนะ และต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองประธานนะครับ ที่ท่านได้นะฮะ ท่านได้มอบเงินรางวัลนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นทางทีมนะครับ ก็ระดมทุนกันและให้เป็นรางวัลชดเชยกันไปนะครับ ก็วันนี้ขอแจ้งข่าวนะฮะ ก็ขออ่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ต้อนรับปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับเครือข่ายผู้ปกครองของเรา และอีกทั้งนักเรียนโรงเรียนวัดป่าประดู่ครับ ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทางโรงเรียนหรือทางท่านผู้ปกครองบางท่าน ยังมีข้อสงสัยในประเด็นที่เราจะต้องหารือ จึงเกิดการประชุมทบทวนนะครับ เรื่องการจัดตั้งมูลนิธิเครือข่ายผู้ปกครองช่อประดู่ขึ้นอีกครั้ง ดังนี้ครับ ในหัวข้อที่หารือนะครับ และก็ให้ทบทวนกัน ซึ่งทางโรงเรียนและทางท่านผู้ปกครองได้มีความกังวลนะครับ ถึงหัวข้อประเด็นเรื่องนะฮะ การขอระดมทุน ขอความอนุเคราะห์รับเงินทรัพย์สินต่างๆ เพื่อการจัดตั้งกองทุน ตรงนี้เองครับก็คือด้วยวัตถุประสงค์นะครับ ก็คืออ่าที่ผมยกตัวอย่างไปในคลิปที่แล้วเนี่ย ก็คือเป็นการขอยกตัวอย่างขอรับคนละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เบื้องต้น อ่าถ้าเป็นผู้ปกครองทั้งหมดทุกท่านก็จะได้เป็นเงินนะฮะ อ่า อาตีคร่าวๆลูกกลมๆนะครับ ก็ สองพันแปดร้อย คน ก็จะได้เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาทนี่ครับ แต่เงื่อนไขในการจัดตั้งมูลนิธินะครับ ตามกฎหมายนะครับ กฎหมายที่กระทรวงนะครับ แพ่งและพาณิชย์นะฮะ ได้กำหนดและระบุเอาไว้ว่าการจดทะเบียนขึ้นนะฮะของมูลนิธิ จะต้องมีเงินทรัพย์สิน สองแสน บาทขึ้นไปครับ ดังนั้นนะครับก็ในส่วนนี้เองนะครับ ผมก็ จะขอรับนะครับรับความอนุเคราะห์รับบริจาคในส่วนนี้เป็นการขอระดมทุนเพื่อการจัดตั้งมูลนิธิ ต่อไปครับ ประเด็นก็คือว่าที่ทางท่านผู้ปกครองถามมาว่าเราจะเปิดรับบริจาคไปถึงเมื่อไหร่ระดมทุนถึงเมื่อไหร่แล้วจะใช้เงิน ที่ขอรับบริจาคมาเบื้องต้นเนี้ยเป็นกองทุนแรกเริ่มเนี้ยเพื่อไปขอจดทะเบียนเนี่ย อ่ามันจะต้องจบที่เท่าไหร่อะไรตรงไหนนี่นะครับผมชี้แจงนะครับก็คือ เรา ขอรับได้ถ้าเกินจำนวนหรือ ขั้นต่ำและ สองแสน บาทเนี่ยเราสามารถจดเป็นมูลนิธิได้ นะครับและหัวข้อต่อไปครับตรงนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อนี้เรื่องการขอระดมทุนนะครับขอความอนุเคราะห์รับบริจาคนะครับในการจดจดจดทะเบียนนะครับก็น่าผ่านนะครับเข้าใจส่วนอีกเรื่องครับทางโรงเรียนนะครับหรือทางผู้ปกครองท่านเกิดความกังวล นะครับเกิดความกังวลว่าการมีรายได้รับ นะรายจ่ายรายรับบัญชีต่างๆเนี่ยที่ จะเข้ามาในมูลนิธิเนี่ย จะมีปัญหาอะไรไหมเรื่องภาษี เรื่องบัญชีต่างๆซึ่งตรงนี้ท่าน คุณธนวรรณนะครับท่านก็ได้ชี้แจงเพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้ชำนาญการถือว่าว่าได้เป็นผู้ชำนาญการทางบัญชีทางสรรพากรกฎหมายอะไรต่างๆท่านก็ได้ชี้แจงก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับตรงนี้ทางโรงเรียนก็เข้าใจ นะฮะก็ในประเด็นนี้ก็ผ่านกันไปผ่าน นะฮะชี้แจงมันเข้าใจ ส่วนอีกเรื่องว่าถ้าในกรณีนะฮะในกรณี ที่ ทีมเครือข่ายผู้ปกครอง ชุดที่นะฮะภาคีของเราชุดนี้ถือว่าเข้มแข็งมากๆนะฮะ ได้หมดวาระ แล้วเราจะทิ้งภาระของมูลนิธิเนี่ย ให้กับคนรุ่นๆต่อไปเนี่ยหรือเปล่า ตรงนี้ครับผมก็เลยคลายข้อสงสัยคลายความกังวลให้นะครับ ดังนี้ครับ ผมจะส่งนะครับรายละเอียดข้อบังคับของมูลนิธิเครือข่ายผู้ปกครองช่อประดู่ลง ในกลุ่มให้ด้วยนะครับแล้วก็ให้ ขอความกรุณาให้ทางผู้ ประธาน เครือข่ายผู้ปกครองในแต่ละห้องนะครับแชร์ไปให้ผมด้วยนะครับ ดังนี้ครับผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ การระเบียบข้อบังคับ เริ่มต้นนี้เลยครับ เอาเรื่องทรัพย์สินก่อนนะครับ เป็นหมวดที่สองวัตถุประสงค์อ่าไม่ใช่ทรัพย์สินเอาเป็นวัตถุประสงค์ก่อนในการที่จะใช้เงินนะครับการที่ใช้เงินเมื่อเรามีเงินแล้วเราใช้เงินวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ย หนึ่งนะครับ เพื่อช่วยเหลือนักเรียน ที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นักเรียนในที่นี้นะครับหมายถึงนักเรียนโรงเรียนวัดป่าประดู่นะครับ นะครับ ข้อที่สองครับเพื่อส่งเสริมการศึกษากีฬาดนตรี ของโรงเรียน ของนักเรียนนี่แหละครับ ข้อที่สามนะครับเพื่อช่วยส่งเสริมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆเพิ่มจากงบประมาณ ของทางโรงเรียนวัดป่าประดู่ แต่ให้ขึ้นอยู่ตามดุลพินิจของคณะกรรมการ มูลนิธิ นะครับ ส่วนคำว่าคณะกรรมการมูลนิธิมาจากไหนมาอย่างไรเดี๋ยวผมจะพูดในหมวดต่อไปเอาเรื่องหมวดวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ ข้อที่สี่นะครับเพื่อช่วยงานฌาปนกิจ เยี่ยมไข้นะครับ ทั้งนักเรียนทั้งครูและครอบครัว ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเห็นสมควรที่เราต้องเข้าไปการเยี่ยมในกลุ่มเครือข่าย ตรงนี้นะครับผมก็ได้เขียนไว้ในวัตถุประสงค์ในข้อนี้นะครับ ข้อต่อไปครับข้อที่ห้า สนับสนุนส่งเสริมมีส่วนร่วม การกุศลอื่น เพื่อสาธารณประโยชน์ นะครับ ก็ชัดเจนครับตามวัตถุประสงค์ในข้อนี้นะครับ เพื่อสาธารณประโยชน์ยังไงครับหนึ่ง เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับโรงเรียนวัดป่าให้กับนักเรียนให้กับครู คือเหมือนว่าเราก็ไปการมีน้ำใจแบ่งปันต่างๆในกิจกรรมที่ทาง สังคมภายนอกหรือในส่วนไหนการกุศลใดที่ ต้องการ ให้ทางมูลนิธิเราช่วยเหลือ ก็ตามแต่คณะกรรมการหรือ ความเห็นชอบภาพรวมต่างๆเนี่ยว่าควรจะช่วย ตรงนี้ครับ ก็เป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรีกับสังคมกับนักเรียนกับโรงเรียนของเราครับ นะฮะในข้อห้าตรงนี้นะครับส่วนข้อที่หกนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่หก ไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการเมืองแต่ประการใด ไม่สร้างผลงานในเชิงมิจฉาชีพ ต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นี่ครับชัดเจนครับความหมายชัดเจนนะครับในข้อที่หก วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายก็คืออื่นๆตามวาระ ก็อยู่ที่ตามสถานการณ์ในภายภาคหน้าว่าเราจะช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมใด นอกเหนือจากวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้ ที่ผ่านมาทั้งหกข้อนี่ครับข้อเจ็ดผมก็จะระบุไว้ตรงนี้นะครับ ครับ ในส่วนนะฮะทรัพย์สินของมูลนิธิเป็นหมวดที่สามนะครับหมวดทุนทรัพย์ ผมระบุไว้อย่างนี้ครับ มูลนิธิอาจได้มาซึ่งทรัพย์สินโดยวิธีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งครับ ได้จากผู้มีจิตศรัทธาหรือจากบุคคลทั่วไปสถาบันองค์กรสมาคมชมรมบริจาคให้เราครับ นะฮะ ข้อที่สองครับ จากเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนวัดป่าประดู่ บริจาคให้ครับ ข้อที่สามครับ ได้เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้ยกให้ โดยพินัยกรรมหรือนิติกรรมอื่นๆโดยมิได้มีเงื่อนไขผูกพัน ให้มูลนิธิต้องรับผิดชอบหนี้สิน หรือภาระติดพันอื่นใด นี่นะครับ ข้อที่สี่ครับทรัพย์สินซึ่งเกิดจากดอกผลของมูลนิธิ นะครับก็อาจจะเป็นดอกเบี้ยที่ฝากกับธนาคารไว้หรืออย่างเงี้ยก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับทั้งเงินต้นเงินดอกอะไรเงี้ยที่ได้รับบริจาคมาเราสามารถใช้ได้แต่ให้ใช้ในกรอบในกรอบของวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเรา เท่านี้ครับ ผมจะ อ่านและก็อธิบายให้ฟังในหมวดที่ ท่านผู้ปกครองและก็ทางโรงเรียน นะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจในบางจุด และผมก็ได้อธิบายไปแล้วแล้วก็ให้ทางทีมได้อธิบายไปแล้วแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วนะครับ วันนี้ ตอนนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอากาศดีมากครับ ก็ถือว่าอากาศเย็นนะครับตรงนี้ก็มาทำบุญนะครับก็ ขอให้ผลบุญกุศลนะครับตรงนี้ก็ให้กับทุกท่านเลยครับ เอาละครับ ผมจะพูดถึง เอางี้ก่อนครับ การแต่งตั้ง นะ การแต่งตั้งและบทบาทหน้าที่ของ ประธานหรือ ตำแหน่งต่างๆในมูลนิธินะครับ จะได้ เข้าใจว่าถ้าเกิดกรณี ในทีมต่อไปยุคต่อไป โอกาสภายภาคหน้า กังวล ว่าจะไม่มีใครทำว่าจะไม่มีใครสานต่อ ดังนี้ครับ ผมได้เขียนไว้ในหมวดข้อที่ห้านะครับการดำเนินงานของคณะกรรมการมูลนิธิ ผมระบุไว้ในที่ข้อสิบครับมูลนิธินี้นะครับดำเนินงานโดยคณะกรรมการมูลนิธิ ไม่น้อยกว่าสิบท่านแต่ไม่เกินยี่สิบท่าน โดยยึดตามตำแหน่งของคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน นะครับ โรงเรียนวัดป่าประดู่หรือมีการปรับเปลี่ยน ในมูลนิธิ ให้ถือมติพิจารณาตำแหน่งตามเสียงข้างมากครับ ก็รายละเอียดดังนี้ครับ นะฮะในการบริหารงานในมูลนิธิ นะครับ ซึ่งยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ มูลนิธิ นี้นะครับผมบอกว่าให้ยึดถือตามตำแหน่ง จากตำแหน่งของเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน ถ้าในกรณีในปีนั้นๆอนาคตเนี่ย เกิดมีประธานบางท่าน อาจจะติดภารกิจไม่สะดวกเป็นกรรมการหรือดำเนินงานในมูลนิธิเนี้ยอยากไม่เอาด้วย กังวลว่าไม่มีเวลาให้กับมูลนิธิหรือไม่อย่างเงี้ย ตำแหน่งคณะกรรมการต่างๆของเครือข่ายก็เป็นที่รู้ครับจะมี สิบแปด ตำแหน่งนะครับ สิบแปด ท่านนะครับที่จะเป็นตัวแทนนะครับที่จะเข้ามาทำงานต่อมูลนิธิ แต่ถ้า ท่านนี้ไม่สะดวกท่านนั้นไม่สะดวก น้อยกว่า สิบ ท่าน หรือ มากกว่า สิบ ท่าน จะเหลือแค่ แปด ท่านอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถดำเนินงานมูลนิธิได้ นะฮะ ดังนั้นถ้าไม่สามารถดำเนินงานมูลนิธิได้ ผมได้เขียนระบุไว้ในการในหมวดหัวข้อการยกเลิกมูลนิธินะครับโดยไม่ต้องรอมติจากศาลนะคำพิจารณาจากศาลนะครับตรงนี้ ถือว่าเราไม่ปฏิบัติตามครบ องค์ประกอบในการจดจัดตั้งมูลนิธิก็ถือว่ามูลนิธินั้นยกเลิกไปนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่า ทั้ง สิบแปด ท่านน่ะ ที่จะเป็นตัวแทนจากเครือข่ายระดับโรงเรียนเนี่ย ผมคิดว่าก็ คงจะมี ทีมที่เข้ามาดำเนินการสานต่อมูลนิธิเนี่ยครับตรงนี้เองผมก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ผมก็ เตรียมนะฮะเตรียมข้อกำหนดตรงนี้ไว้เพื่อการนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านอาจจะมีอีกเรื่องครับเขากังวลว่าเมื่อการ รับบริจาคขอความอนุเคราะห์เงินนะครับเงินในเบื้องต้นเนี่ยก่อนจดทะเบียนเนี่ยแล้วเงินนั้นจะนำไปใช้ได้ไหม ได้ครับ เพราะผมเขียนระบุไว้ในหมวดการเงินว่าเงินของมูลนิธิ สามารถใช้เงินได้ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ ซึ่งจะไม่ได้กำหนดขอบเขตว่าจะใช้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับ มานะครับผมบอกเลยว่าใช้ได้ ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิและตามดุลพินิจพิจารณาของคณะกรรมการนะครับ นะครับสิบแปดท่านเครือข่ายระดับโรงเรียนนะครับเข้ามาบริหารต่อในปีการศึกษาปีต่อปีถ้ามีการปรับเปลี่ยนอย่างเช่นมสามมหกจบไป มีการเข้ามาก็เราก็แค่ว่ามีการปรับเปลี่ยนสองท่านถูกไหมครับ อ่าก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามามาทดแทน เราก็แค่ว่าระยะเวลาสองปีถึงสามปีอาจจะมีการแจ้งกับทางจังหวัด สักครั้งหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่าผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ทำงานของผมที่เป็นประธานเครือข่ายมาเนี่ย ปีนี้ปีที่สามเนี่ย ซึ่งโดยส่วนมากและ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไปอีกเรื่อยๆก็คือตำแหน่งประธานแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยก็คือคนที่ได้รับเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็คือจะ ทำ ในส่วนนี้ต่อเนื่องยันลูกจบอะครับตรงนี้เองนะครับ แต่ถ้า เมื่อเห็นว่าถ้ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเราก็สามารถที่จะพิจารณาตามมูลนิธิได้นะครับ ตามในหมวดหัวข้อการจัดตั้งระเบียบเจ้าหน้าที่ใดต่างๆในมูลนิธิตรงนี้ก็ผมก็เขียนระบุไว้ในข้อบังคับแล้ว นะครับ อ้ออีกเรื่องครับเดี๋ยวกลัวจะกังวลกันอีก แล้วสิบแปดท่านเนี้ย ได้เป็นคณะกรรมการมูลนิธิแล้วแล้วประธานที่เหลือห้องอื่นๆจะทำหน้าที่อะไรจะมีส่วนร่วมไหม กรรมการทุกท่านจะมีส่วนร่วมไหม อย่างกรณีนะครับอย่างกรณีเช่นนี้ผมก็เขียนไว้ใน นะฮะ ไว้ใน การแต่งตั้งนะฮะผมเขียนไว้ในการอำนาจหน้าที่คณะกรรมการมูลนิธิและก็การแต่งตั้งอนุกรรมการของมูลนิธินะครับในหมวดข้อที่เจ็ดเนี่ยผมจะเขียนชัดเจนเลยเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้มีการดำเนินงาน มีส่วนร่วมกันทั้งหมดทุกคนนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของห้องคือประธานแต่ละห้องนะครับ ผมระบุไว้อย่างนี้ครับ เมื่อสิบแปดท่านของเครือข่ายโรงเรียนเนี่ยระดับโรงเรียนเนี่ยได้เข้ามาเป็นกรรมการมูลนิธิแล้วเนี่ย ให้กรรมการมูลนิธิแต่งตั้งคณะอนุกรรมการประจำ ผมถือว่าประธานแต่ละห้องนะครับ ที่ไม่ได้รับเลือกเป็นคณะกรรมการระดับโรงเรียนเนี่ย ให้ถือว่าเป็น อนุกรรมการประจำโดยจะแต่งตั้งจากประธานเครือข่ายผู้ปกครอง นะฮะก็คือตัวแทนแต่ละห้องครับประธานแต่ละห้องที่ไม่ได้เป็นตัวแทนระดับโรงเรียนนั่นแหละครับก็มาเป็นอนุกรรมการประจำครับในปีการศึกษานั้นก็ยังมีการทำงานร่วมกันเหมือนเช่นเคยนี่แหละครับ ตรงนี้เองจะได้คลายข้อกังวลนะครับ หลักสำคัญครับ แล้วเราจะใช้เงินอย่างไร เมื่อเรามีการ รับบริจาคมาในแต่ละปีแต่ละปี ดังนี้ครับผมได้กำหนดไว้ว่า หมวดข้อที่แปดนะครับหมวดแปดการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิ หนึ่งมูลนิธินะครับจะต้องมีการประชุมสามัญประจำปี นะครับหนึ่งครั้งนะครับหรือเป็นประชุมใหญ่เลย ให้ กำหนดไว้ว่า หลังจากการประชุมที่ทางโรงเรียนวัดป่าประดู่เนี่ยได้นัดประชุม ผู้ปกครอง นะฮะเราจะมีการประชุมผู้ปกครอง ในภาคเทอมแรกเนี่ยจากโรงเรียนเนี่ย หลังจาก ที่ทางโรงเรียน นัดประชุมแล้วเนี่ย ทางมูลนิธิจะดำเนินงาน นัดประชุมสามัญ ไม่เกินสามสิบวัน นะครับไม่เกินสามสิบวันเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้รู้ครับว่า หลังจากที่มีการประชุมผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองมีความกังวลในเรื่องไหนใด กิจกรรมโรงเรียนต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีการมอบทุนหรือมีการช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมใดของโรงเรียนเนี่ยตรงนี้นะครับผมถึงจะบอกว่าเราจะได้รู้แล้วหลังจากสามสิบวันปุ๊บเราจะขอจากปฏิทินจากอะไรต่างๆจากโรงเรียนเนี่ยเพื่อมาเป็นองค์ประกอบพิจารณาในที่ประชุมสามัญของมูลนิธิ เพื่อดำเนินงานให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ผม และมูลนิธิที่ทุกคนได้กำหนดกันขึ้นมานะครับ ที่ผมได้เขียนไว้ในข้อบังคับตรงนี้แหละครับจะได้ใช้เงินให้กับเด็กๆให้กับลูกๆนักเรียนเรา ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผมนี่แหละครับ ในหมวดข้อนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ เพราะว่าต่างๆนานา รายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าผมพูดเนี่ยมันคงจะใช้เวลานาน ผมจะขอยกไปที่ข้อสุดท้ายเลยครับ เป็นหมวดเบ็ดเตล็ด หมวดเบ็ดเตล็ดคือเป็นหมวดที่ กำหนดไว้ในที่ที่จะต้อง อ่าให้ทุกคนได้เข้าใจว่า ผมกำหนดไว้ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่ สี่สิบห้า นะครับ ข้อกำหนด มูลนิธินี้ต้องส่งเสริมมุ่งเน้นสิ่งอันจักให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน ครูบุคลากร โรงเรียนวัดป่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เป็นอันดับแรกเสมอ ตามวัตถุประสงค์ข้อบังคับ ผมได้เขียนแล้วครับ ดังนั้นครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ภาคีเครือข่าย ผมคิดว่า คลิปนี้นะครับที่ผมอัดไว้เนี่ยก็จะให้ความเข้าใจความกระจ่างมากขึ้นนะครับ ท่านไหนยังมีข้อสงสัย ใน ความที่ รู้สึกไม่สบายใจในในจุดไหนเนี่ยก็สามารถ เข้ามาแย้งและก็หารือกันได้นะครับ ผมถือว่าในทุกๆประเด็นนะครับ เราทุกคนสามารถพูดคุยและหารือกันได้ เพื่ออันเกิดประโยชน์สูงสุดให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดป่าประดู่และทางครูและบุคลากรด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราจะร่วมมือกันสร้างขึ้นเนี่ย มันจะเป็นองค์กรที่ เป็นโมเดลเป็นแบบอย่าง ให้กับ ลูกๆหลานๆสืบไปในอนาคตของจังหวัดระยองด้วยครับ และอีกหลายๆภาคผมเชื่อว่า เราเราเราทำในสิ่งนี้เราคือเราทำดีเนี่ย สิ่งที่ได้รับกลับมามันต้องเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วนะครับผม ได้ประชุมในวันที่ยี่สิบเจ็ดได้หารือในหัวข้อประเด็นที่ผมได้อ่านให้ทุกคนฟังเนี่ยให้ทุกท่านฟังเนี่ย ทางโรงเรียนนะครับก็คือท่านรองเอกลักษณ์ที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยท่านก็เห็นชอบด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่เราได้คุยกันแล้ว ทางโรงเรียนจะขอนำเอกสารต่างๆทั้งหนังสือต่างๆในการขอจัดตั้งหรือ ในการดำเนินงานของมูลนิธิที่จะจัดตั้งขึ้นเนี่ยเพื่อเข้าในที่ประชุมในการประชุมในพื้นที่เขตการศึกษานะฮะ เป็นเป็นบอร์ดใหญ่ของ พื้นที่เขตการศึกษานะครับเพื่อแจ้งให้ทางคณะกรรมการได้รับทราบ สิ่งเหล่านี้เองผมคิดว่ามันก็ ไม่ได้มีความกังวลสำหรับ สำหรับผมนะโดยส่วนตัวผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมและก็ทุกๆท่านเนี่ยที่จะร่วมมือร่วมใจกันสร้างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่แค่เฉพาะโรงเรียนครับ ไม่ใช่เฉพาะลูกนักเรียนครับ มันคือสังคม สังคมไทย ประเทศไทย นะครับ เราจะสร้างอะไรครับ เราจะสร้างโอกาสอันดีให้กับคนดีๆให้นักเรียนดีๆหลายๆคนที่จะเป็น เฟือง เล็กเฟืองใหญ่ที่ขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไปอนาคตนี่แหละครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันคือเขาเรียกว่าน้ำใจของคนไทยการแบ่งปันที่ดีก็คือมันคือจริตและจริยธรรมที่อยู่กับคนไทย มาตั้งแต่อดีตกาลแล้วเราก็พยายามจะสานต่อในสิ่งนี้ให้กับลูกหลานต่อไปครับ สำหรับนะครับคลิปนี้ก็พูดถึงในหัวข้อมูลนิธิผมก็คงจะ ไม่มีอะไรที่จะชี้แจงแล้วเท่านี้นะครับ ในโอกาสนี้เองครับก็ในวาระดีทีขึ้นปีใหม่ในศักราชใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขออนุญาตนะครับด้วยอำนาจนะครับด้วยคุณบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับ ผมขอให้พรดีๆพรเหล่านั้นนะครับจงบังเกิดและเกิดผล ขึ้นจริงกับทุกๆท่านภาคีเครือข่ายผู้ปกครองของเรานะครับ นะครับให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับผมนาย Panasak Mutalai ในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ